คือขนมสี่ขา
นี่ถึงบ้านก็ไม่เสียนะ
เอออยู่ได้นาน
ไปเข้าเวฟ
เหรอ
เออช่วยมันซื้อไปสี่ยี่สิบอันนะ
เหรอ
ไปเข้าเวฟ
มันอร่อยเนอะ
อร่อยดิดีกว่าปางโกด้วย
อืม
ปางโกมันยัง ปางโกอยาก
ล้างแล้วไม่ใช่นะ
นะ
เออ
ชายเขาปรุงมาแล้วนะนะไม่ใช่คนน้ำตาลอย่างนี้มาแล้วเลยตัว
เหรอ
เอาเพี้ยจะขัดเอง ตำน้ำตาลที่น้ำตาลแดงเดี๋ยวกินได้เข้ามาว่านะอร่อย อร่อยกันนี้
เออ ซื้อมากินสองสามวันแล้วนี่
เออ
เต่า
อ่า แต่ข้ากันนุ่งหัวร้านนั่นแหละแต่ว่าเขามีกินไงเขาก็อย่างกิน
เหรอ
อร่อยด้วยดีกว่าหัวร้าน
เออ ขนมอาโป
อ่า
อาโปง
อ่า ที่ร้านมันกับแบนไงร้านของร้านนั้นนี่มันกลม
มันมันกรอบแล้วข้างในอะ
ไม่ก็มันตัวนิ่มๆข้างๆมันกรอบน้อย
อืม
ข้าวเหนียวแก้วนะ
ข้าวเหนียวแก้ว
เออ
ขนมภูเก็ตหมดเลยเนาะ
เออต้องผูกแก้วอย่างนั้นเนี่ยดูสิ
ขนมไม่มี
นี่ถ้าเราไปตามดู
โหวันนั้นมาเห็นนะโหเอาแบบเดิน
เออ
คือยังละชิ้นสองชิ้น
เออต้องซื้อย่างอะไรกันน้อยนะหลายๆอย่าง
เออ
อันนี้ไม่เสียวายนนเนี่ยตั้งบ้านหลอกทำอ่ะ นี่กินได้กินได้กุปีกินได้เออกินได้กุปี
เหรอ
อ่าอร่อย